ก็สวัสดีนะครับทุกท่านครับ วันนี้ก็เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เบนก็อยู่ที่ฟิตเนสเหมือนเดิมนะครับ ตอนเย็นตอนนี้เราอยู่ที่ฟิตเนสเฟิร์สสาขา เอ ไอ เอ นะครับ วันนี้เราก็มาออกกำลังกายตอนเย็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ก็จะมาสาขานี้บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คืออยู่ใกล้บ้านนะครับ แล้วก็ ก็ผู้ชายสาขานี้ก็คือหน้าตาดีนะครับเบนก็เลยชอบมาสาขานี้ อันนี้พูดเล่น เดี๋ยวต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะพูดกันวันนี้จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับก็คือมันมีการระบาดของโรคโรคหนึ่งนะครับ เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยเราก็จะรู้กันอยู่แล้วครับ ก็จะมีโรค เอช ไอ วี โรคเอดส์ซึ่งมันก็ระบาดในหมู่วัยรุ่นอยู่แล้ว แต่วันนี้ก็จะมีอีกโรคหนึ่งก็คือเป็นซิฟิลิสนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เบนจะมาให้ความรู้ว่าตัวซิฟิลิสนะครับมันมันคืออะไร มีวิธีป้องกันยังไง แล้วก็ เรามีวิธีการตรวจหาเชื้อยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้น flowchart ในคลิปวิดีโอนะครับ เผื่อคนที่มาดูย้อนหลังสามารถที่จะฟังไม่ทัน หรือว่ายังไงก็สามารถที่จะดูใน flowchart ได้นะครับ ในในส่วนของโรคซิฟิลิสนะครับ ซิฟิลิสเนี่ยเป็นกามโรคชนิดหนึ่งนะครับ ที่เกิดจากการติดต่อทางเป็นเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ประเภทหนึ่งนะครับ หรือที่เรียกว่าโรค เอส ที แอล นะครับเขาเรียกว่า sexually transmittable infection นะครับ เป็นโรคติดเชื้อ ก็คือมันจะติดผ่านสารคัดหลั่งที่มีเชื้อแบคทีเรียตัวของ Treponema pallidum นะครับ ตัวนี้มันจะติดผ่านสารคัดหลั่ง ถ้าเกิดว่า มีเพศสัมพันธ์แล้วมีแผลหรืออะไรสัมผัส ตัวสารคัดหลั่งที่มีเชื้อตัว Treponema pallidum นะครับ ก็จะสามารถที่จะติดเชื้อได้ ซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าโรคแผลริมแข็ง แผลริมแข็งมันจะมีลักษณะเป็นตุ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยป่วยแล้วก็ไม่ไม่ได้รักษาอย่าปล่อยให้ไประยะ นานเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อในในกระแสเลือดติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ respiratory system หรือว่าอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ อาจจะแบบ เสียชีวิตได้ มีการผ่านระบบประสาทแบบนี้ครับ เหมือนลำยองเห็นไหมครับ ได้ดูทองเนื้อเก้าไหมลำยองก็ติดซิฟิลิสแบบนี้ครับไม่พอไม่รักษา มันก็ขึ้นใน nervous system ในระบบประสาท แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ครับ ทีนี้ เรามาดูว่าตัวซิฟิลิสเขาจะมีอยู่ สี่ ระยะ ก็คือตัว primary secondary นะครับ ตัว latent แล้วก็ตัว tertiary syphilis นะครับ ซึ่งระยะสุดท้ายเนี่ยคือเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ระบบประสาท แล้วก็คนไข้อาจจะ ตายตายเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในในการตรวจตรวจโรคซิฟิลิสนะครับ เดี๋ยวเบนจะขึ้น flowchart นะครับ ตัวการตรวจโรคคัดกรองซิฟิลิสเราจะมีอยู่สอง สองแบบนะครับ แบบแรกจะเรียกว่า conventional alcoholism หรือการตรวจแบบแบบปกตินะครับ ซึ่ง การตรวจแบบปกติเนี่ยมันจะมี flowchart ใน flowchart ด้านบนเราจะเห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า non treponemal test non treponemal non non treponemal test คืออะไรนะครับ ตัว non treponemal non treponemal test เนี่ยจะเป็นการตรวจหาวัดระดับ immunoglobulin ไอ จี จี และ ไอ จี เอ็ม หรือ antibody ต่อ lipoidal material ที่หลั่งออกมาจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ หรือว่าตัว drying host cell มันจะมีอยู่ สอง ตัวก็คือ อาร์ พี อาร์ แล้วก็ วี ดี อาร์ แอล นะครับ ซึ่ง สองตัวนี้จะมีข้อควรระวังก็คือว่าบางคนไข้เนี่ยที่มี prozone phenomenon เนี่ยมันจะให้ผลลบลวงได้ เพราะว่าตัวซีรั่มของผู้ป่วยมันจะมีแอนติบอดีต่อเชื้อมาก จนมันจับกันเอง มันจึงเลยทำให้เกิดเป็น false false negative ได้นะครับ ซึ่ง เรามาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าตัว วี ดี อาร์ แอล แล้วก็ อาร์ พี อาร์ เนี่ยขึ้นผล negative เราจะแปลผลว่า syphilis unlikely นะครับ แต่ว่าขึ้นถ้าเกิดว่าขึ้นผลตัว positive นะครับ ถ้า positive เราจะส่งส่งตรวจตัว treponemal test ต่อนะครับ ซึ่งก็มี สอง ตัวก็คือตัว treponemal pallidum hemagglutination แล้วก็ตัว treponema pallidum agglutination นะครับ ถ้าเป็นผล negative เราก็จะแปลผลว่า syphilis unlikely นะครับ แต่ถ้าเป็นผล positive เนี่ยก็จะเป็น pass หรือ present นะครับ ทีนี้ตัวต่อมาเป็น reverse sequence alcoholism นะฮะจะเป็นการตรวจ เราจะใช้เป็น อี ไอ เอ อี ไอ เอ หรือ ซี เอ็ม ไอ เอ นะครับ ตัว อี ไอ เอ หรือ ซี เอ็ม ไอ เอ เนี่ยมันจะย่อมาจากตัว Treponemal Enzyme Immunoassay นะครับ แล้วก็ Chemiluminescence Immunoassay ซึ่ง สอง ตัวนี้จะเป็นการตรวจโดยเครื่อง ตัว sens specific มันจะค่อนข้างสูงนะฮะซึ่งถ้าให้ผลตัว อี ไอ เอ หรือ ซี เอ็ม ไอ เอ ให้ผล negative ก็จะเป็น unlikely นะครับ แต่ถ้าให้ผลเป็น positive เราจะตรวจเป็นตัว non treponemal test นะครับซึ่งก็คือตัว ตัว วี ดี อาร์ แอล แล้วก็ อาร์ พี อาร์ ที่เป็นพูดมานะครับ ซึ่งถ้าให้ผล negative ให้ให้ผล positive ก่อน ถ้าให้ผล positive เนี่ยเราก็จะแปลผลว่าเป็น pass หรือ present นะฮะ แต่ถ้าให้ผลเป็น negative เนี่ยจะเราก็จะตรวจลำดับ secondary treponemal test นะครับ ก็คือตัว treponemal pallidum hemagglutination หรือ treponema pallidum agglutination นะครับ ถ้าให้ผล negative ก็เป็นถ้าให้ผล negative ก็จะแปลผลว่า syphilis unlikely นะครับ แต่ให้ผล positive ก็จะเป็นเป็น pass หรือ present นะครับ แปลผลว่าคนนั้นก็คือติด syphilis ทีนี้ก็คือก็อยากจะฝากถึงวัยรุ่นนะครับที่ที่ตอนนี้มันก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าฮอร์โมนพลุ่งพล่าน แล้วก็ มี อยากจะชวนไปไปสำหรับคนที่ปกตินะคนที่ปกติเนี่ยก็อยากจะป้องกันเวลามีเพศสัมพันธ์นะคะก็ควรจะใส่ถุงยางหรือว่าชวนคู่รัก หรือว่าชวนคนที่จะนอนด้วยเดี๋ยวไปตรวจโรคโรคก่อนนะครับ ไม่ใช่แค่โรค เอช ไอ วี นะตัวคอนดอมมันก็ป้องป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ได้ได้หลายตัวนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวของซิฟิลิสสำหรับคนที่ อาจจะมีหลายอาชีพเช่นอ่า sex worker หรือทำ OnlyFans หรืออะไรแบบนี้ครับก็อันนี้ก็ไม่ได้ว่านะครับก็ถือว่าเป็นเอกอาชีพหนึ่งแต่ว่าก็อยากจะให้ก็คือเราจะต้องมีชีวิตที่ยืนยาวอะเนาะเราก็ต้องไปตรวจโรคพวกนี้เพื่อเราที่จะได้มีชีวิตต่อๆไป แล้วก็ไม่เอาโรคนี้ไปแพร่ให้กับคนอื่นๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็จะจะฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ชีวิตเราถ้าเราไม่รักก็ไม่รู้จะให้ใครรักนะครับ เราก็ต้องมีชีวิตที่ยืนยาวเพื่อที่จะ ดูแลคนที่เรารัก แล้วก็มีชีวิตที่จะใช้ชีวิตในช่วงวัยรุ่น หรือในช่วงที่ยังมีชีวิตให้มีความสุขฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เบนก็ต้องไปออกกำลังกายแล้วนะครับ ก็เราก็มากับตัวโปรตีนเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นโปรตีนของ High Protein Whey ที่ก็จะชอบทานมากนะครับ ตัวนี้จะชอบทานแต่ว่ามันก็ก็ทานทานรู้สึกว่าจะฟูเวลาออกกำลังกายแล้วก็จะฟูเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับไปที่อสังหาริมทรัพย์เหมือนเดิม หรือไม่ก็ เดี๋ยวจะไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่ให้น่าตื่นเต้นเดี๋ยววันนี้ขอไป